คณินทร์พระเครื่องสวัสดีครับ คลิปนี้เรามาชมวัตถุมงคลหลวงปู่หาสุภโร วัดสักกะวัน อำเภอสหัสขันธ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ เหรียญรุ่นนี้จะเป็นรุ่นหน้ายักษ์มงคลมหาบารมี รวยเงินล้านนะครับ เหรียญนี้จะเป็นเนื้อสัตตะ ลงยาแดงขอบดำ ลงยาจีวร สำหรับรายการนี้จำนวนจัดสร้าง สองร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญเท่านั้นนะครับ ถือว่าจัดสร้างน้อยมากๆครับ เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สิริอายุหลวงปู่ในปีนั้นก็ประมาณ เก้าสิบหก ปีครับ ถือว่าเป็นพระอริยสงฆ์อีกหนึ่งรูป ที่ยังเป็นร่มโพร่มไทรให้ชาวอำเภอสหัสขันธ์ ชาวจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ และศิษยานุศิษย์จากทั่วฟ้าเมืองไทย ได้ไปสักการะกราบไหว้ และวัตถุมงคลของหลวงปู่รุ่นนี้ก็น่าจับตามองครับ ราคาตอนนี้ก็ยังอยู่ที่หลักร้อย ซึ่งก็ถือว่ายังไม่ต้องออกแรงมากครับสำหรับสายศรัทธานักสะสม สำหรับวัตถุมงคลของหลวงปู่หา ท่านใดดูคลิปนี้แล้วมีความเลื่อมใสศรัทธา อยากศึกษาเพิ่มเติม เดี๋ยวผมแปะลิงก์กลุ่มไว้ให้นะครับ และคลิปนี้คณินทร์พระเครื่องขอขอบคุณทุกการรับชม เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ คณินจะมีพระใหม่ สายไหนรุ่นไหนมาแนะนำ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่ง ช่องคณินทร์พระเครื่องไว้นะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ